ข้าวไข่ดาวครับทุกคนง่ายๆแต่ของเรามันจะง่ายเกินก็ไม่ได้วันนี้กี้ไปหาของใน TikTok นะครับมาปักตะกร้าให้อีกแล้วอันนี้น้ำพริกกากหมูไม่ใช่หมูกระจกนะน้ำพริกกากหมูอันนี้คนละยี่ห้อกับที่เคยกิน ห้าร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทรวมส่งทุกคน มาดูกันว่าจะได้เยอะแค่ไหนอันนี้ถาดของกี้ใหญ่บึ้มเลยนะทุกคนโอ้โห ทุกคน ได้เยอะมาก เฮ้ยอันนี้เยอะจริงอันนี้คือถาดที่กี้ใช้ถ่ายงานตลอดเลยนะเนี่ย ทุกคนกดสั่งได้นะครับใครอยู่ใน TikTok หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยู่ใน บ้านฟ้าเดี๋ยวกี้ลองหาดูทุกคนว่ามันจะสามารถสั่งได้ที่ไหนเขาจะเป็น คล้ายๆกับแคบหมูแหละเนาะทุกคนเนาะแคบหมูชิ้นใหญ่หน่อยอ่า อืม กรอบ แต่อันนี้ จะมีพวกเครื่องต่างๆมาด้วย อืม รสชาตินะ อืม รสชาติ จะเป็นแบบมีความหวานของน้ำตาลที่มันเคลือบมานะทุกคนดูเลย มันจะมีน้ำตาลเคลือบมาด้วยอืม น้ำตาล แล้วก็จะมีความหอมของตะไคร้ไม่ให้ดิใบมะกรูด อืม แล้วก็มีพวก หอมเจียว อืมต่างๆนะครับ เฮ้ยทุกคนรสชาติโอเค อืม เพราะว่าปริมาณนี้คือได้เยอะมาก เอามาคลุกข้าวสวยกิน ใครอยากได้ก็กดตะกร้าเอาเด้อ มันก็จะคนละแบบกับตัวที่กี้เคยกินก่อนหน้านี้เนาะ ตัวนั้นจะเป็นหมูกระจกเลย ไม่ค่อยมีเครื่อง พวกหอม ต่างๆแต่อันนี้ก็จะมีพวกเป็นหอมด้วย มันก็จะได้ความแบบ เป็นน้ำพริก บางคนไม่ชอบกินแคบหมูเยอะก็แบบใช้น้ำพริกตัวนี้คลุกข้าว ก็อร่อยเลย นี่ไข่สุไข่ดาว รสชาติจัดจ้านประมาณนึง แต่มีความติดหวานหน่อยนึงนะเพราะว่าน้ำตาลค่อนข้างเยอะอยู่ อืม ใครไม่กินหวานเลยไม่ต้องสั่ง ใครชอบแบบกลมกล่อมมีความแบบ ลงตัวสามรสก็กดได้ อืม แต่มันได้เยอะอ่ะ มันจะออกเป็นแบบ feel feel เหมือนต้มยำหน่อยนึงเพราะว่ามันมีใบมะกรูดทุกคนแต่มันไม่เปรี้ยวอืม ก็เป็นแคบหมูเลยแหละ แต่โดยส่วนตัวกี้ก็ชอบนะที่มันมีพวกเครื่องต่างๆเนี่ย คนละแบบอะ อันเดิมคือกากหมูล้วนๆ หมูกระจกชิ้นแบบ เล็กๆกรอบๆ กินกับไข่ดาวไข่เจียวอร่อยทุกคน ร้อยห้าสิบแปดบาท เอาจริง เขาได้กำไรเหรอรวมส่งด้วย อืม แต่ตัวแคบหมูกากหมูของเขาอะทำดีนะครับไม่เหม็นหืน ทอดได้ดีอืม กรอบ ไม่เหนียว จริงๆไม่ต้องมีไข่ดาวไข่เจียวก็ได้ คลุกข้าว มันก็จะมีความเป็นแบบเกล็ดเกล็ดทั้งน้ำตาลแล้วก็ผงนัวผงชูผงฟรุ้งฟริ้ง มันก็จะเป็นแบบเกล็ดเกล็ดผงนัวผงฟู มันก็จะเป็นเกล็ดเกล็ดมีน้ำตาลมีผงนัวผงฟรุ้งฟริ้งเนาะทุกคนเนาะ เพลินๆ พวกเราหา พวกเราหาอะไรมาขายใน TikTok กันดีทุกคน ถ้าขายประมาณนี้คิดว่า คุ้มคนกินครับ ดูให้ว่าเขาส่งมาจากไหน จังหวัดอะไรเป็นคนทำ เอ๊ะหรือกี้สั่งรสต้มยำ ไม่ไม่ได้สั่งรสต้มยำกี้สั่งเป็นน้ำพริกกากหมูรสแซ่บซีดอืมห้าร้อยกรัม นี่ ซื้อเองเด้อหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทจริงๆมันมีค่าส่งสี่สิบห้าแต่ว่ามันเป็นคูปองส่วนลดของ TikTok เฮ้ยทุกคนพอกินกับข้าว แล้วก็มีไข่ดาวมาตัดหนึ่งหนึ่งอร่อยเลย อย่างว่า ถ้าพวกเนี้ย ถ้าใคร ไม่ชอบน้ำพริกหวานเลยอ่ะไม่ต้องไม่ต้องสั่งนะแต่อันนี้มันไม่ได้หวานน่าเกลียดนะทุกคนแต่มันมีความหวาน เพราะว่ากี้จะชอบ มีคนถาม เยอะน้ำพริกตัวนี้หวานไหมหวานไหมคือบางคนที่เขาซีเรียสเรื่องความหวานเนี่ยคือนิดนึงไม่ได้เลยเหมือนกันดังนั้น นั่นแหละครับมันมีความหวาน แต่ไม่น่าเกลียดเหมือนกี้ กี้จะซีกี้จะซีกี้จะซีเรียสพวกเรื่องความหวานในในพวกเครื่องดื่มต่างๆพวกอเมริกาโน่ชาเขียวต่างๆนี่ที่ห้ามใส่น้ำตาลมาเลย รู้นะว่ามันไม่ได้หวานเกินแต่มันไม่ชอบอ่ะอืม มันต้องไม่หวานเลยอย่างเงี้ยสำหรับกี้ในพวกเครื่องดื่ม แต่ของคาวนี่ขอกินติดหวานหน่อยนึงอย่างเงี้ย คงต้องแบ่งคนอื่นกินนะทุกคน กินไม่ทัน กดสั่ง คุ้มคุ้ม เอาแค่แคปหมูอย่างเดียวอ่ะก็เยอะมากแล้วทุกคน แคปหมูก็คุ้มร้อยกว่าบาทแล้วยังมีพวกเครื่องอีก ปลูกหอมแดงเองปะเนี่ยหอมแดงกระเทียม ฝากถึงพ่อค้านะครับ ถ้ามันไม่ได้กำไรก็ขึ้นราคานิดนึงก็ได้นะ <laughs> ขึ้นนิดนึงก็กี้ว่าขายได้นะ เพราะของเราอร่อยอยู่แล้ว อืม ขึ้นราคาเลย <laughs> ร้อยเก้าเก้าก็ได้อะ ร้อยแปดเก้าอย่างเงี้ย เป็นห่วงพ่อค้า โอเคครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อนะใครอยากได้ก็ เดี๋ยวกี้ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อืม พยายามอย่ากดลิงก์อื่นนะ ถ้าเกิดไม่ใช่ชื่อกี้ปักนะครับ อืม ลิงก์เดี๋ยวนี้มันก็อันตรายเหมือนกัน แล้วก็พวกซื้อตามเพจเดี๋ยวนี้ก็พยายามให้เป็นชื่อบริษัทนะ แม้กระทั่งล่าสุดกี้ได้ยินมาว่า ชื่อบริษัทก็ยังมีแบบว่ามิจฉาชีพกันเลยครับ โอ้โห สมัยนี้มันเอาทุกทางจริงๆ ทุกคนยังไงก็ ลองเช็คดีๆ ถ้าเกิดไม่แน่ใจ inbox มาถามกี้ก่อน ใช่เจ้านี้ไหม ใช่เพจนี้ไหมอืม เดี๋ยวกี้จะช่วยตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่อยากให้ทุกคน เสียรู้พวกมิจฉาชีพ เพราะความเราอยากกินกี้โกรธมากเวลามีคน inbox มาบอกว่า เนี่ยโจรเจอมิจฉาชีพแล้วกี้จะโกรธมากรู้สึกว่ามันมันหากินกับกับความอยากกินของเราอะแล้วมันโกรธอะกี้เป็นกี้กี้โกรธมากนะครับทุกคนอืม อ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปนั่งกินไลฟ์ต่อสบายๆนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย